บ่าย 2 โมงครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพายเรือไปนู่นครับประมาณกิโลนึงครับโอ้แรงให้ตรงนี่พี่แรงช่องนี้นะ ช่องกลางนี่ช่องนี้แหละพี่ไม่นั่นแล้วน้อยพายอย่างเดียวนะ
จะพายนะ
เอาเลยเว้ยท้ายจะชนแล้ว เรือติดแห้งแล้วครับ
ไม่เป็นจะไปตกบนนู่น
เอาน้อยอยู่แล้วครับอยู่เหรอ
เอาหัวเยอะมาก
ปลาวัวไม่ใช่มึงกับมองมึง นี่ ของน้อยอยู่ครับสู้เลยครับหน้าเป็นกระมองครับผม น่าจะเป็นปลาทรายเล็กๆไหมครับต่อดึงวัดนี่เนี่ยอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้วครับใหญ่ด้วยปลาเลย ต่อครับผมปลาทรายแน่เลย ตอนหนักเลย ดึงอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้ว ต่อครับ เดี๋ยว วัดนี่ไงอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วนี่ก็ยกขึ้นยืดแน่เดินมานี่เดี๋ยวมันเข้าไปนู่ไปนู่ไปนู่ มันต้องผลักมันจะพาเข้ากลางของกลางเดี๋ยวตีเดี๋ยวใส่โกโอ้ เดี๋ยวของตีโดน อะไรวะตีหนูอยู่ดีๆ ปลาอูดมากเลยอ่ะ สวัสดีครับบ่าย 2 โมงครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพายเรือไปนู่นครับประมาณกิโลนึงครับสองคนน้อย จะแวะตกไปเรื่อยๆนะครับไปตีหนูไปตกเหยื่อสด ว่ากันไปครับผมเดี๋ยวดูว่า พายถึงตอนกี่โมงนะครับกว่าจะถึงครับ นู่นเลยครับประมาณกิโลนึงครับผมปากน้ำบ้านในไร่ครับไปครับลุยปากน้ำไปพายเรือไปวันนี้ ตีละไปเลยไม่อย่าย้ายนั่นมานะเดี๋ยวมันจะคล้องทรายชัง ให้มันปล่อยไม่ต้องมุ่นไหมละละวันนั้นละละบนทอลิงไง
มาพี่จมวันนี้
ฮะ
พี่จม
เนี่ยจมก็ละได้ละไปเลย ละไป ไปตีข้าวหาฟังไปเรื่อยๆก็ได้ ระวังเกี่ยวสายชัง ตีข้าวฟังไปเรื่อยๆช่วย นี่ตีเหยื่อปลอมไปด้วยครับระหว่างพายไปนี่บ้างไอ้ที่
เรียกคนอันบุ้ม ตามอยู่
ตีเหยื่อปลอมติดปูม้านะครับ <laughs> นี่เมื่อกี้ปิดกล้องมานะครับ ในตีในโกเลยดิ ติดปูม้ามาตัวนึงครับสวยเลยว่าไปแล้ว เอามันไล่มันปลากระบอกน้อย ปลากระบอก แรงให้ตรงนะน้อย
จับท้ายก่อนคนจับท้ายผมจะแลตรงฟ้าผมจะจับท้ายลูก
โอ้แรงให้ตรงนี่พี่แรงช่องนี้นะ ช่องกลางนี่เออช่องนี้แหละพี่ไม่นั่นแล้วน้อยพายอย่างเดียวนะ
จับท้ายนะ จับท้าย
เอาเลยเว้ยท้ายจะชนแล้ว น้อยไม่ต้องพายน้อยดันอย่างเดียว
ไม่ไป
นี่ถ้ามาคนเดียวไม่ได้เนี่ยพี่เคยพายคนเดียวแล้วเกือบตาย อะไร
เดี๋ยวน้อยใจเย็นน้อยมึงใจเย็น
ปลาอะไรอะน้อย เอา พอปลาจะกินตีชนเสาเลยตัวใหญ่เหรอน้อย
หลายตัวขวาปุ๊บ
อ๋อปลากระบอกปลามก
มุกเหรอ
เออ
ขวามา
ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวขวามาจับพายอย่างเดียว
เรือติดแห้งแล้วครับ
ไม่เป็นจะไปตกบนนู่น
ไปบะน้ำโอ้แต่ตอนนี้มันติดแห้งน้ำมันดันไงน้อย ตอนนี้ติดแห้งแล้วนะครับ
โอ้มันลากก็เราลองดูนะ
โอ้ เอา
ตอนนั้นเนี่ยหนาไก่ตัวนี้
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับด้วยความทุลักทุเลครับผม ว่าไปแล้วนั่นตัวอะไรอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ นั่นน่ะ ตัวอะไรวะ <laughs> มีขาเรียบร้อยด้วยน้อย เออ
ช่างไหมอ่ะ
ตัวอะไรวะช้างเหรอ ช้างช้างมันช้างอยู่บนต้นไม้ครับ ถึงแล้วครับเดี๋ยวไปลุยกันครับ น้ำใกล้ขึ้นครับเดี๋ยวผมจะไปตกตรงหน้าหาดตรงนู้นลองดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอน้ำขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาตีหนูแล้วก็มาตกเหยื่อสดกันในคลองนะครับตอนนี้น้ำใกล้จะขึ้นแล้วครับนี่มีคนมาตกปลาอยู่เยอะอยู่นะครับ นู่นปากน้ำครับผม นู่นน้อยตกอยู่ตรงนู้นครับไปครับไปลองตกเหยื่อสดตรงนู้นดูก่อนครับ คลื่นแรงครับวันนี้ ตอดไหมน้อย โอ้คลื่นแรงมากครับ เนี่ย ตอดไหม ตอดเหรอ จริงๆเราต้องเดินไปเนี่ยแต่มันเดินไม่ได้แล้ว เอาน้อยอยู่แล้วครับอยู่เหรอ
เอาหัวเยอะไป
ปลาวัวไม่ใช่มึงกับมองมึง
โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ ของน้อยอยู่ครับสู้เลยครับหน้าเป็นกระมองครับผม หน้าเป็นกระมองอ่ะน้อย ปล่อยเมฆน้อยดิสู้กระมองแน่เลย ไม่กระมองก็ปลาเสียดว่ะ คลื่นมันแรงด้วยแหละ โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว ตามลงไป วางกระเป๋ากันดิ ต้องตามไปเดี๋ยว มันจะเข้าหินนะมันมีหินไอ้ขอนไม้นะมันไปหาขอนไม้น้อยเดินไปนู่นเลยน้อยเดินไปนู่นหนีขอนไม้ก่อน มันมีขอนไม้อยู่ มาแล้วนี่ กระมองกระมอง เฮ้ยไม่ใช่เล่นลม เล่นลมเล่นลม เล่นลมนี่ของน้อยครับ ล่องล้อมครับผมตัวสวยเลยครับ ล่องล้อม
เล่นลมค่ะ
ล่องล้อมล่องล้อม
ครับ
ไหนดูดิ
เลยสวยเลยเนอะ
นี่ ล่องล้อมครับตัวสวยเลยครับ โอ้ นี่ล่องล้อมครับผม
อันนี้ยังไม่มี
น้ำไหลเข้าคลองแล้วครับเราย้ายกลับมาตกในคลองนะครับเนี่ย น้ำไหลมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวเผื่อตีหนูได้นะครับ ให้ลองเหยื่อสดก่อน น้ำเริ่มไหลเข้าคลองแล้วนะครับ
ได้แต่ของได้นะ
ตัวใหญ่ นี่น้ำไหลเข้าคลองอันนี้
เขาได้ตามที่นั่นตอนนั้น
น้ำไหลเข้าคลองแล้ว
คนเสื้อตัวสีฟ้า
หน้าหาดนี้น้อยได้ล่องลมไปตัวหนึ่งครับ เฮ้ยเกี่ยวไหมวะ
นี่เหรอ
กำลังมา
ถ้าไหนตู้อะไรเยอะ ฟ้าไม่ตอบ
ผัดต่อนะผม แต่ใส่แบตใหญ่นะครับลืมเปลี่ยนตาแบตเมื่อกี้เอามาจากใน หน้าหาดนะครับแบตเบอร์12นี่ตอดอยู่ครับปลาทรายเหรอ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตาแบตนะครับ น่าจะเป็นปลาทรายเล็กๆไหมครับตอดดึงอ้วนนี่เนี่ยอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้วครับใหญ่ด้วยปลาเลย อยู่ครับผมอยู่เฉยเลย ต้องพาห่างกับ ไอ้นี่ของโอ้สู้ครับผมกะพงแดงครับว่าไปแล้ว กะพงแดงครับผม นั่น ว่าไปแล้วกะพงแดงเฉยโอ้โห <laughs> ว่าไปแล้ว
ด้วยนะ
นี่กะพงแดงนะครับตัวสวยเลยครับเฉยเลย พงแดง บ้าแล้วกินเฉยเลยตีลงไปเลยเป็นฟูกัน ได้เหมือนกันใช่ไหม นั่นตรงนั้นนี่กะพงแดงครับไซส์สวยเลยครับ มาไปแล้ว อะไรกันนี่ <laughs> มาเฉย กะพงแดง นี่ตัวนี้ นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับผมครึ่งกิโลได้ครับ นี่ กะพงแดงนะครับครึ่งกิโลได้ครับผม เปลี่ยนเป็นเบ็ดตาเล็กเบอร์7นะครับ นี่ครับเมื่อกี้เบอร์12นะครับ เหยื่อกุ้งเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้ว นี่ลูกกระมองไล่ลูกปลาอยู่ครับ น่าจะเดี๋ยวสักพักน่าจะตีหนูได้นะครับเนี่ย ต่อครับผมปลาทรายแน่เลย ถอดหนักเลย ดึงอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วครับนี่อยู่อีกแล้วครับ อยู่อีกแล้วผมต้องมาตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะเข้าไอ้นั่นนะครับไอ้ ปากตรงกลางนะครับ อยู่อีกแล้วครับปลาอะไร นี่ อยู่อีกแล้วครับผม กะพงแดงอีกแล้วปลาเก๋าครับมาไปแล้ว ปลาเก๋าครับผม มาไปแล้วปลาเก๋า <laughs> เก๋าสวยเลยครับนี่ปลาเก๋าครับ เก๋าดอกส้มนะครับตัวสวยเลยครับ นี่ ปลาเก๋านะครับ ตัวสวยเลยครับ โอ้ใช้ได้ครับผมผ่านเลยครับ กินแบตเบอร์7นะครับ เหมือนเดิมครับ นี่ปลาเก๋าครับผม โชคดีนะครับได้ปลามา2ตัวแล้วครับผม ไปกันต่อครับ ถ้าปลากินต้องผ่าอ่อนเนาะเลยนะ
ไอ้ตัวบอย ไม่โตนะ
ต่ออีกแล้วครับ ต่อครับผม ต่ออยู่นะครับ ต่อหนักๆเลยครับปลาอะไรนี่ ต่อหนักๆ ต่อครับ ต่อ ครับ เดี๋ยว วัดนี่ไงอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วอยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วอยู่แล้ว ปลาอะไรครับคราวนี้ โอ้กอดกะพงแดงอีกแล้วครับ พงแดงอีกแล้วครับผม ปานกะพงแดงอีกแล้วครับป้าไปแล้ว กะพงแดงอีกแล้วครับผม ป้าไปแล้ว นี่ ใช้สวยเลยครับ นี่ครับ ตัวที่3ครับผมผ่านเลยครับ มาแล้วเร็ว มานี่เร็ว นี่เร็วเดี๋ยวไอ้น้อยมาเร็ว นี่3ตัวแล้วครับ เจ็ดสวัสดีครับ นี่ตัวยกขึ้นยืดเนี่ยเดินมานี่เดี๋ยวมันเข้าไปนู่ไปนู่ไปนู่ มันต้องผลักมันจะพาเข้ากลางของกลางเดี๋ยวตีเดี๋ยวใส่โก ไปนู่ เดินไปเรื่อยย้ายปลาปลาครับปลาของกลางได้ตรงนี้มีก้อนไม้ ของแดงเอาเดินกลับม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 า ปลาเก๋า ของแดงของแดงเดือดย้าย ตีนี่อย่ายกผนาน <laughs> นี่ตัวนี้ไซส์กิโลนะครับเพนจิรุดเด้นะไอเดียถ้าข้าวของกลางอ๋อได้
สวยเลยค่ะนี่
<laughs> นี่ ตัวนี้ครับผม
สวยเลยค่ะ
ไม่ได้ครับไซส์กิโลเลย นี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าของผมอีกนะครับ ตัวนี้ประมาณ7 ขีดครับผม น้อยกลับมาจากหาดแล้วนะครับได้ล่องลอมเพิ่มมาอีกตัวนะครับโดนปลาใหญ่เหรอ ขาดเหรอ
ทั้งชุดโลดึงไม่รอด
กระมองมั้งสงสัย เป็นกระมอง ไหนอะน้อย อ๋อนี่ไง นี่น้อยได้เป็นล่องลอมมา2ตัวนะครับ นี่ ใช้ได้อยู่ครับผมเอา นี่ ล่องลอมครับ2ตัวครับของน้อยได้มาจากหน้าหาด ของเราก็ลุยในคลองกันต่อครับ 4:30ครับผมปลาหน้าดินเงียบแล้วนะครับเหยื่อสดเดี๋ยวมาตีหนูกันดีกว่าครับเผื่อมีปลากระมงนะครับ มา
ตีโน่รอคันนี้
ตีหนู <laughs> ตูหนี
ไปเข้าไปใน
ผมห่างเยอะอยู่เบียน
นี้ที่ใช่ที่เดียวไม่
กัด กัดนั่นไงตามมาแล้วกระมองครับผมป้าไปแล้ว <laughs> กระมองกระมองกระมอง กัดไม่โดน นั่นนะอยู่ตรงนั้นเนี่ยดิมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตัวมันไม่ใหญ่ไง อีกทีอีกที อีกแล้วอีกแล้ว อะไรวะ อีกโอ้โหโดนแล้วครับผมโดนจนได้ <laughs> นี่โดนแล้วครับกระมงครับผมกับหนูป้าไปแล้วนี่กัดอยู่หลายครั้งแล้วนะครับ โดนแล้วเอ้าลุดนี่โดนแล้วครับผม นี่โดนแล้วครับ
มันว่ายน้ำเลย
กินลึกอะ
ไม่ลึกไม่ลึก อุ้ยกินแล้วกินแล้วอยู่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 แล้ว
โดนนะโอ้โหโดนนี่ หนอนครับหนอนได้บ้างแล้ว
นอนได้แล้วครับตัวใหญ่นู่น
โอ้ตัวใหญ่อยู่เว้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อโอ้ตัวสวยน้อยนี่กับหนอนครับกับหนอน
ทำงานเลยครับ
<laughs> หนอนกับหนู มันเที่ยวตามอยู่หลายทีแล้วน้อย
เก็บของ
เนี่ยเจออีกไม้ ไม้นี้2 กิโล โอเคไหม เก็บไป
มันมีไม่กินอ่ะมันเรือก็เรือ
โอ้ เดี๋ยวของติโดน อะไรวะตีหนูอยู่ดีๆ ปลาพองแดงไหมอ่ะ
ใช่ใช่
พองแดงแน่พี่ว่า นี่ก่อนกลับบ้านครับโดนอีกแล้วครับผม
โอ้ยโดนสักตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง กะพงแดงแน่พี่ว่า พองแดงใช่ไหมพันสายมามั่วมันแล้วนั่นโอ้ตัวใหญ่อีกแล้วของดีโอ้โห ก่อนกลับบ้านมาอีกหนึ่งครับผมนี่โอ้โห ปาน นี่เหยื่อสุดท้ายนะครับกลับแล้วครับวันนี้ ก็ได้ปลาเยอะนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีครับนี่ได้ผูกแล้วอ่ะน้อย ได้ของผม เป็นปลากะพงแดง3ตัวครับของติตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาล่องลมน้อยนะครับนี่2ตัวครับผมได้แล้วครับนี่กระมองด้วยครับผมไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ